แม่จะช่วยใคร แม่เหลือลูกใคร
หืม
แม่เหลือลูกใครอ่ะ
ถ่ายรูปใครเนี่ยดูซิเนี่ยใครคะ
พี่เกียรติ
ค่ะพี่จีเนียสค่ะจีน่าไปไหนมาคะ
เล่นน่ะ
เต้นเหรอไปเต้นมาเหรอคะ
ไปขึ้นกระจก
ฮะ
ไปขึ้นที่กระจก
อ๋อไปเต้นที่กระจกใช่ไหม เอ๊ะไม่ได้ว่าไปเต้นที่กระตก
อันนี้หน้า
ไปเต้นที่กระตกเหรอ
อันนี้หน้านะ
ค่ะ
แต่หน้าแต่ลูกเกียรติ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ ลูกพี่เกียรติ
นี่ดูพี่จีเนียสเขียนสิพี่จีเนียสเขียนอะไรเนี่ย ฮะ
กลับมาหน้าแต่ลูกพี่เกียรติ
อืม อือหือ ดูสิ
ปลา
น้องปอง พี่จีเนียสเขียนถึง100ใช่ไหมครับ
ชัว ปลา แม่ปลา
อืมปลา
ผีชั่ว
ผีชั่วผีเสื้อ
ความจริงอยากเขียนถึง
กบ
ผีเสื้อ butterfly
55แม่อยากเขียนถึง55
เขียนถึง100เลยเหรอ
แม่กบ
ไหนกบอยู่ไหน frog
แม่ถึง
กบ
กบ
55 ปอ
frog สีเขียว
พี่แซว
อันนี้อะไรตัวนั้นอะไรคะ นี่นี่นี่แม่ดูสิเนี่ยตัวนี้อะไรอ่ะ
ลูกแมว
ไหน
แมว
แมว cat
เค้ก
C A T cat อันนี้อะไร
แม่ถึง55 แล้ว
ผีชั่ว
ผีเสื้อ
แม่จะเขียนแค่นี้แหละ
butterfly
รถไฟ
butterfly อันนี้
ปลา
ปลา
ปลาหนาม
fish
พริก
fish ปลา
พริกปลา
อันนี้อะไร อันนี้อะไรคะ
แม่จะเขียนถึง55
หน้านี้ค่ะ
กบ
กบ
กบสีขาว
frog
กบ
frog แปลว่ากบกบสีอะไรคะ
กบสีเขียว
กบสีเขียว
แม่จะเขียนถึง 55
ปลาปลา
ปลาหนาม
100ฮะ
ปลาหนาม
ปลามีสีส้มด้วยสีฟ้าด้วยสีขาวด้วย butterfly มีสีอะไรบ้าง
มีแมว
butterfly มีสีอะไรบ้างคะ
เอ
สีเขียวก็ม
สีเขียีว
สีฟ้า
สีเขียว
สีเหลืองก็มี
อันนี้สีเขียว
ค่ะ
2
แมวสีอะไร
แมว
สีแมวแมวแมว
แม
แม
ว
ว
น่าเป็นแมว
น่าเป็นแมวแมวแมว
แมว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 
แมว
แมวแมว
แมวแมว แมวแมว
แมว
จ้า
แมวอันมีนี้ด้วย
เออแมวมีหางด้วย
แมวมีอันนี้ ก็ไม่มี
70 ได้ไหม
แมว